โอเคครับ เดี๋ยวเราจะมาดูการแก้สมการนะครับ sin x ลบ cos x เท่ากับลบ1ใช่ไหมครับ อันนี้เราจะต้องหาค่า x นะครับ เมื่อขอบเขตเขาบอกว่า x เนี่ยจะอยู่ 0 ถึง 2 พายนะครับ โอเค เอาเราจะมาทำยังไง เริ่มเลยนะครับ ก็จะได้แบบนี้เนาะ sin x ลบ cos x เท่ากับลบ1ถ้าเจอแบบนี้นะครับ ให้ยกกำลังสองทั้งสองข้างนะครับ พอยกกำลังสองเสร็จแล้วจะได้อะไรครับ ก็จะได้นี่คือหน้านะครับ นี่คือหลังเนาะ ก็จะได้เป็นหน้ากำลังสองลบ2หน้าหลังบวกหลังกำลังสองใช่ไหมครับ โอเค แล้วก็ข้างหลังก็กำลังสองลบ1กำลังสองก็ได้1นะครับ ได้1นะครับ ทีนี้เรามาดูตรงนี้ครับ sin x กำลังสองบวก cos x กำลังสองตรงนี้จะได้อะไรครับ ได้1นั่นเอง โอเคไหมครับ พอได้1เสร็จแล้วนะครับ เราก็ทำต่อเนาะ ก็จะกลายเป็นอะไรครับ กลายเป็น1ลบ2 sin x cos x เท่ากับ1ใช่ไหม แล้วครูก็จะย้าย1จากนี้นะครับ มาอยู่ฝั่งนี้เนาะ ก็จะได้อะไรเกิดขึ้นครับ ก็จะได้เป็นลบ2 sin x cos x 1ลบ1ก็ได้อะไรครับ ได้0นะ ทีนี้พอได้แบบนี้นะครับ ครูจะย้ายลบ2ไปอยู่ฝั่งนู้นนะครับ ลบ2มันทำอะไรอยู่ครับ มันคูณใช่ไหม เราต้องย้ายไปทำอะไรครับ ย้ายไปหาร ก็จะได้เป็น sin x cos x เท่ากับ0นั่นเอง พอได้แบบนี้นะครับนักเรียน เราก็จะมาหาคำตอบครับ การหาคำตอบนะ เนี่ย เราจะมองก้อนนี้เป็นก้อนที่1 ก้อนนี้เป็นก้อนที่2นะครับ การคูณกันแล้วอยากให้ได้0เนี่ย แสดงว่าต้องมีค่าใดค่าหนึ่งเป็น0ใช่ไหมครับ อาจจะมีค่า sin x เนี่ยเป็น0หรือ cos x เป็น0ก็ได้ หรือเป็น0พร้อมกันก็ได้ใช่ไหม ดังนั้นเราก็เลยพิจารณาได้แบบนี้ครับ มาดูกรณีแรกครับ คือ sin x เท่ากับ0นะครับ กับอีกกรณีหนึ่งหรือ cos x เท่ากับ0ใช่ไหมครับ ทีนี้เราก็จะมาหาค่านะ ถ้า sin x เป็น0เนี่ย แสดงว่า x เป็นอะไรครับ หมายความว่า sin ของมุมอะไรได้0ใช่ไหม ก็คือมุม0นั่นเองใช่ไหมครับ เราลองดูตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นอะไร 1 0 0 1 ลบ1 0แล้วก็0ลบ1ใช่ไหม พอได้แบบนี้นะครับโอเค แปลว่าไซน์เนี่ยของมุมอะไรครับได้0ก็คือ ไซน์0กับ180ใช่ไหม ทีนี้ส่วนใหญ่ในนักเรียนครับ เราควรจะตอบในรูปของเรเดียนนะครับแสดงว่า x เนี่ย ก็จะเท่ากับ0กับ2พายคือที่เดียวกันนะครับ2พายกับอีกตัวหนึ่งคืออะไรครับ กับพายใช่ไหมเพราะว่ามันคือ0กับ180เนาะ และอีกตัวหนึ่งครับ คอสของมุมอะไรได้0ครับก็คือ มุม90ใช่ไหมก็คือพายส่วน2กับอีกมุมหนึ่งครับ270คือ3พายส่วน2ใช่ไหม ทีนี้นักเรียนครับเราต้องมาตรวจคำตอบครับเพราะบางค่าอาจจะใช้ไม่ได้ นะครับหรืออาจจะใช้ได้ทั้งหมดนะครับ การตรวจคำตอบทำยังไงครับ การตรวจคำตอบนะครับเราลองเอาโจทย์มาเนาะ อันนี้เอาไปก่อนนะ ทีนี้ครูจะแทนด้วย2พายเข้าไปก่อนนะครับ ก็จะกลายเป็นไซน์2พาย ลบคอส2พายใช่ไหม เท่ากับอะไรดู ไซน์2พายคือไซน์0ใช่ไหมไซน์0ได้0ใช่ไหมครับ ทีนี้คอส2พายคือคอส0คอส0ได้อะไรครับคอส0ได้ คอส0ได้อะไรครับได้1ใช่ไหม ก็ลบ1ก็จะตอบเป็นลบ1ซึ่งตรงกันครับแสดงว่าตัวนี้ถูกครับเป็นจริงเนาะต่อไปมาตัวที่2ครับไซน์พายเนาะ ไซน์พายลบคอสพายเนาะ ก็คือไซน์180ไซน์180ได้อะไรครับตรงนี้นะ ได้0ลบกับคอส180คือลบ1ก็กลายเป็นลบ1แบบนี้นะครับลบเจอลบตรงนี้กลายเป็นบวกใช่ไหมก็เลยได้1ซึ่งไม่ตรงกันก็เลยเป็นไงครับผิดนะครับ โอเค ตัวต่อมานะครับ ลองแทนเป็น คำตอบนี้ครับพายส่วน2เนาะ ไซน์พายส่วน2ลบคอสพายส่วน2ไซน์พายส่วน2คือไซน์อะไรครับไซน์90ไซน์90ได้อะไรครับไซน์90ได้1คอส90คอส90ได้0 1ลบ0ได้1ก็ผิดอีกครับโอเคเนาะและมาดูตัวสุดท้ายครับ ตัวสุดท้ายคือไซน์3พายส่วน2ลบ คอส3พายส่วน2เนาะ ไซน์270คืออะไรครับลบ1คอส270คือ0ลบกันได้อะไรครับได้ลบ1เป็นคำตอบที่ถูกครับเพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้จะมีอยู่2คำตอบนะครับ เซตคำตอบของเขาก็คือ x จะเท่ากับเซตของอะไรครับ ตัวที่ถูกคือ2พายนะครับกับใครครับ กับ3พายส่วน2นั่นเองนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้ไว้แค่นี้ก่อนเนาะ